ข้าคือพรานป่าหากินกับป่ามาชานานและวันนี้ข้าจะมาจับกวางสีทองไปถวาย เจ้าเมือง ได้ยินว่าท่านให้ข้านำจับกวางป่าตัวนี้ราคาสูงเสียด้วยงานนี้และข้าจะเป็นคนจับมันได้ตัวแรกข้าจะได้ลืมตาอ้าปากกับเขาได้เสียที เหตุใดข้าถึงหลงไหลเจ้ากวางป่าตัวนั้นมันคล้ายมีมนต์สะกดข้าว่าแต่ใครๆก็ไม่สามารถจับมันได้แปลกจริงดูดวงตาของมันสิคล้ายมนุษย์ข้าอยากได้มันในเร็ววันนี้ทหารจับเจ้ากวางป่าตัวนั้นให้ข้าทีข้าจะมอบรางวัลอย่างงาม
ข้าคือบุตรสาวคนเล็กของท่านพ่อใช่ข้าคือกวางป่าอย่าบอกใครว่าข้าแอบออกมาข้างนอก หากท่านพ่อรู้ข้าคงโดยทำโทษแน่กฎของท่านพ่อร้ายแรงแต่ข้าอยากเจอโลกภายนอกเขาว่ากันว่าเจ้าเมืองจะมาที่ป่าแห่งนี้ข้าอยากพบเห็นเขาได้ยินว่าเป็นหนุ่มหล่อ ข้าจะแอบอยู่แถวนี้ค่ำๆข้าถึงจะกลับเมืองสาวใช้ของข้าหายไปไหนแล้ว
ดูสิเจ้ากวางน้อยนั่นมันมองข้าด้วยสายตาอย่างมนุษย์ข้ายิ่งมองยิ่งหลงมนต์สะกดทหารช่วยข้าจับตัวของมันที กวางน้อยมาสิมาหาข้าเข้ามาเข้ามาอีก เจ้างดงามมากงดงามจริงๆกลับไปกับข้าเถอะ ได้โปรด ในที่สุดกวางป่าตัวนั้นก็ติดบ่วงข้างานนี้ข้ารวยแล้ว ฮ่าฮ่ามนต์ของข้ายังใช้ได้ดี เจ้ากวางน้อยแสนงามช่างเป็นบุญของข้าเสียจริงฮ่าฮ่าสมแล้ว ที่ข้าคือพรานป่าที่เก่งที่สุดจะว่าไปกวางตัวนี้ไม่ใช่กวางธรรมดาข้าจะเรียกราคาขึ้นอีกดีกว่าฮ่าฮ่า ช้าก่อนเจ้ากวางน้อยมันหลุดบ่วงของข้าไปได้ยังไงมนต์ของข้ายังดีอยู่ เหตุใดมันถึงหลุดไปได้โทษไอ้เงินทองที่ข้าฝันหายไปในพริบตากลับมาเดี๋ยวนี้นะจับตายก็ไม่ได้ กลับมาก่อน ดูสิอยู่ๆมันก็วิ่งมาหาข้าเจ้ากวางน้อย เจ้าได้รับบาดเจ็บมาหรือไหนขอข้าดูบาดแผลของเจ้าหน่อยโถช่างน่าสงสารดวงตาของเจ้าช่างคล้ายมนุษย์ ดังมนต์สะกดข้าอีกแล้วจะมีใครว่าข้าผิดผู้คนหรือไม่หนอเจ้ากวางน้อยข้าหลงรักเจ้าเสียแล้ว
เพียงแรกพบข้าก็ตกหลุมรักเขาเสียแล้วเขาช่างหล่อเหลาและงดงาม ดังเทพบุตรข้าที่ไม่เคยเห็นมนุษย์ มาก่อนบัดนี้ข้าไม่อยากกลับเมืองแล้วว่าแต่ยามนี้ข้าได้รับบาดเจ็บหากกลับไปท่านพ่อต้องลงโทษข้าอย่างแน่นอนหรือข้าจะให้เขาพากลับเมืองด้วยรอข้าหายดีค่อยกลับมา